สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เฮาจะอ๊อดปูนาหรือว่าม๊อบปูนานะเจ้า อันนี้ปูนาตั๋วเป๋นๆ นะเจ้า อันไปซื้อตี้ตลาดมานะ ตั๋วบักเอฟเลยนะเจ้า ว่าจะแบ่งดองตวยนะเจ้า ในส่วนของไอ้กระดองปูเนี่ย เฮาก็จะไปเอาทำเป๋นเมนูอ่องปูนานะเจ้า ส่วนม๊อบปูนานี่ก็จะใจ๊ตั๋วกับมันปูตึงแข้งตึงขาเนี่ยนะเจ้า แกะเสร็จเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปต๋ำนะเจ้า อาจจะต๋ำก็ได้หรือว่าจะปั่นก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะเจ้า อันนี้ปริมาณมันบ่เยอะนะเจ้า แม่ก็จะใจ๊วิธีต๋ำเอานะเจ้า แต่ถ้ามันนักๆ เหมือนเฮาไอ้หยังก็เคี่ยวน้ำปูนะ ก็ต้องปั่นนะ ตำบ่ไหวนะเจ้า ตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็มาถึงขั้นตอนก๋านกรองเนาะ จะกรองด้วยกระชอนก็ได้ หรือว่าจะกรองด้วยไอ้ซ้ายต๋าถี่ๆ แหน้อยก็ได้นะเจ้า กรองเอาแต่น้ำนะ กากทิ้งไปนะ ขั้นตอนก็คล้ายๆ เฮาเคี่ยวน้ำปูนั่นแหละเจ้า แต่วิธีเคี่ยวน้ำปูเนี่ยเปิ้นจะเอาหมักไว้ 1 คืนนะ หื้อมันโอยก่อนแล้วก็ไปเคี่ยวนะเจ้า <laughs> อันนี้เฮาจะเอาม๊อบปูและอ๊อดปูเนี่ยเฮาบ่หมักนะเจ้า เฮาจะใจ๊มันปูสดๆ นี่แหละเจ้า เดี๋ยวก็ไปเคี่ยวนะ มันจะมีกลิ่นหอมนะเจ้า ช่วงนี้มันปูนี่มันนักขนาดนะเจ้า มีความมันเนาะ มาดูในส่วนเครื่องแกงก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีกระเทียมเนาะ หอมแดงนะเจ้า กะปิใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยพริกแห้งเนาะ ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยนะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยตามสูตรนะเจ้า แล้วก็น้ำปลาฮ้านะ แกงเมืองก็ใส่เยอะหื้อน้อยนะ มันตึงลำนะเจ้า <laughs> คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะก็เทน้ำมันปูใส่ลงไป แล้วคนโอโล แล้วช่วงนี้ปูนามันนะเจ้า ตักเครื่องแกงตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตั้งทิ้งไว้เดือดบะลัดบะลัดบะลัดหั้นก่อน หอมขึ้นหอมขึ้นนะเจ้า หอมมันปูนะเจ้า คราวนี้ก็จะเป๋นบะแขว้งบะเขือตี้มันสุกยากน้อยนึ่ง เฮาก็ใส่ลงไปก่อนนะเจ้า ส่วนชะอมเชียงดานี่เฮาก็ตามหลังเนาะ เดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะเจ้า อันนี้ค่ะ มันปูล้วนๆ นะเจ้า ข้นโอโล บ่ได้ใส่ไข่ บ่ได้ใส่หยังสักอย่างนะคะ ข้นของมันปูนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยนะ ผักละ ผักแค ผักเชียงดาใส่ลงไป มันคือผักแกงแคนี่แหละเจ้า เดี๋ยวรอผักสุกสักกำนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็จะโรยด้วยข้าวคั่วนะเจ้า สูตรของแม่นี่ก็จะใส่ข้าวคั่วบ่ค่อยนักเต้าใดนะเจ้า ใส่แบบพอให้ข้นๆ นัวๆ ขลุกขลิกขลุกขลิกนี่นะคะ ถ้าใผชอบแบบเหนียวหนืดก็ใส่นักๆ นะเจ้า ใส่นักข้นนัก ใส่น้อยข้นน้อยนะเจ้า แล้วแต่ความชอบเนาะ แต่ละบ้านเมนูเดียวกั๋นก็ทำบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า สูตรใครก็สูตรใครนะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรของแม่นะเจ้า แม่ทำแบบนี้นะเจ้า <laughs> ส่วนอันน่ะทำกับข้าวบ่จ้างนะเจ้า แต่ก็ดูแม่ทุกวันก็พอทำเป๋นอยู่นะเจ้า แต่อาจจะไม่ค่อยอร่อยเท่าแม่นะคะ คราวนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปนะเจ้า มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ต้องใส่นะเจ้า ก้ามันปูนี่ก็หอมขึ้นหอมขึ้นนะเจ้า ซอยผักเสร็จเรียบร้อยก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า ชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูไทยบ้านนะเจ้า เมนูต๋ามฤดูกาลนะเจ้า อ๊อดปูนาใส่ข้าวคั่วเจ้า